สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เห็นถุงอาหารสำเร็จนี่ไหมคะ เห็นแล้วตกใจ พอดีก็มีซื้อบ้างทำบ้างนะคะ ปกติก็ไม่เคยไม่เคยลองชิมอะค่ะ แต่เห็นลดราคา จาก เอ่อราคาเต็มที่เขาติดไว้ สามสิบห้า บาท เหลือ ยี่สิบเก้า ก็เลยลองเปิดโอกาสให้ตัวเองได้ชิม อาหารซอง อาหารสำเร็จ นะคะว่าเป็นยังไงบ้าง อันนี้ลาบไก่ทอดค่ะ ดูน่ากินมากเลยอะ่ะ เราเลยซื้อมาหนึ่ง สอง สาม สามถุงค่ะ สามถุงแล้วก็ มัสมั่นไก่ นะคะ ลองซื้อมาชิมดู มัสมั่นไก่หนึ่งถุง สองถุง แล้วก็ ไก่กระเทียมพริกไทยค่ะ ปกติไม่เคยซื้อมากินเลยนะคะ ก็อย่างที่บอกเพื่อนๆเนาะ จาก สามสิบห้า เหลือ ยี่สิบเก้า ลองดูนะ เรามาติดตู้ไว้เผื่อฉุกเฉิน ก็อุ่นกิน นะคะ อันนี้ไก่กระเทียมซื้อมา สองถุง นะ แล้วก็ไก่ผัดพริกแกงใต้ นะคะ เขาบอกว่าทำจากวัตถุดิบธรรมชาติเนาะ แน่นอนสิ ต้องธรรมชาตินะคะ แล้วก็ ไก่ผัดเขียวหวาน นะคะ ก็ลองดูอะค่ะ เปิดโอกาสให้ตัวเองได้แบบเออลองชิมอะไรใหม่ๆ แล้วเดี๋ยวนี้ก็มีข้าวสุกข้าวสวยเนาะ ขายมีทั้งข้าวเบอร์รี่ มีทั้งข้าวขาวธรรมดาข้าวกล้อง คือซื้อแล้วไปเข้าไมโครเวฟอุ่นกินได้เลย นะคะ เราก็คือลองดูอะค่ะ สามสิบห้า ลดเหลือ ยี่สิบเก้า เดี๋ยวดูซิฮะข้างหลังเขาเขียนว่าอะไรบ้าง อยู่ได้หลายเดือนนะ บางทีเรามีติดตู้ไว้เผื่อวันไหนเราไม่มีกับข้าวเราก็โอเคนะ นะ ส่วนประกอบเขาก็บอกอยู่นะคะ วิธีอุ่น อุ่นด้วยไมโครเวฟนะคะ ฉีกซอง เทใส่ภาชนะนำเข้าไมโครเวฟ สี่สิบ วิเองค่ะ ก็ควรระวังนะคะ ตรงนี้เราก็ดูนิดนึงเผื่อว่าเราแพ้อาหารอะไร ก็แล้วจะมารายงานผลนะคะว่าอร่อยหรือไม่ ซื้อมาทีกี่ซองก็ไม่รู้ค่ะ <laughs> อันนี้มันก็เป็นเอ่อโปรโมชั่นการขายของเขาอะนะคะ เพราะว่าถ้าเขาไม่ลดปุ๊บ บางทีเราก็ไม่เปิดใจเนาะ เราก็คือไม่ลดเราก็ไม่กิน แต่พอลดปุ๊บก็โอเคค่ะ เป็นโอกาสให้เราได้ลองของใหม่ แล้วก็ถ้าอร่อยแล้วดี เขาเองก็ได้ลูกค้าเพิ่มด้วย โอเคนะคะ เพื่อนๆ รักษาสุขภาพนะคะ